ขึ้นมาฮอดแล้วครับ ขึ้นมาฮอดถึงต้นแล้ว ครับ หัวน้ำดีอยู่ครับ สมกับขึ้นมาอยู่ สวัสดีครับ ครั้งที่สองนะครับผม จากครั้งแรกที่เอาอยู่ต้นสะเดาใหญ่มือเต้าเนี่ย เอาแล้วแล้วครับ มาต่อครั้งที่สองเลยครับผม อยู่ปลายไม้นนทรีครับอยู่สูง สิพาเอาต่ออีกครั้งหนึ่งเลยครับ ปล่อยไว้โดนกับอะไรครับค้นหาก็หลายเหลือเกิน ค้นหาหลายหลาย หญ้าแห้งก็หายากเหลือเกินครับ สูงเหลือเกินครับ แล้วจะหาทางขึ้นจังไดลองเบิ่งก่อน ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า สูงบ่ว่าดอกมันบ่มีหม่องให้เหยียบขึ้นไปเลยครับ ต้นนนทรีมันก็หมื่นเนาะ ต้นนนทรีต้นไม้อาล่างบ้านเฮาแหละครับ แล้วก็ เตรียมตัวกันครับผม ตามที่ FC เพิ่นบอกมา ว่าให้ แต่งชุดมิดชิดป้องกันตัวนะพรานขาว อย่า เอาแบบประมาทหลายเด็กน้อย เขามาเบิ่งสิเฮ็ดตามว่าซั่น ให้ใส่เสื้อหนาๆให้ใส่อุปกรณ์ป้องกัน เสื้อเพิ่นนะครับเฮ็ดตามเพิ่นบอกมานะ เช็คของก่อนครับผม มีถุง มีมีดน้อยครับ ถุงมีดน้อย ไปแช็กอยู่ไหนนอกบัดเนี่ย
ของข้อย
ถุงนี่นิดหน่อย เดี๋ยวถุงหูอยู่ขึ้นไปน้ำใบหนึ่งครับผม แล้วกันนี้ครับผม TFC มันบอกป้องกันไว้นะ ลงทุน ซื้อไม้เมื่อเช้าเนี่ย ลงทุนซื้อไม้เมื่อเช้า แต่ที่ขอ เก็บไว้ก่อนเด้อครับ ขึ้นไปข้างเทิงก่อนจังใส่ มันฮ้อน มันฮ้อนแฮงพี่น้อง เตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนครับ แต่ถึงนี่ไม้ครับ หาทางปีนกันไปก่อน นี่จะขึ้นยังไงนะครับ จะขึ้นได้บ่แบบนี้ ไม่เจอหากับห้อนครับ ขึ้นยากบ่พอครับ ขึ้นยากบ่พอมีหอดมดบัดนี้ ขึ้นมาฮอดแล้วครับ ขึ้นมาฮอดถึงต้นแล้ว หัวน้ำดีอยู่ครับ เสริมกับขึ้นมาอยู่ เสริมก็ได้ขึ้นมาอยู่ นี่ครับ เสริมก็ได้ขึ้นมา แต่ตอนปาดหัวน้ำนี่คือที่ไทยเบิ้งบ่ได้เดี๋ยวครับผม พานขาวต้องวางมือแล้ว ต้องปาด โอ้ย โอ้ย ฮ้อนเด้พี่น้อง ว่าดีหยังดอก มันฮ้อนครับ ว่าอยากใส่เลยเสือแขนยาวตัวนี้ มันหนามันฮ้อน ปกติที่ใส่เสือธรรมดาใส่แค่ หมวกอันนี้ซื้อๆครับ บังหัวล้านซื้อๆ อันนี้บ่เคยใส่จ้าเทีย ซื้อมาใส่มือเศร้า โอ้ เมื่อยครับ เอาเพิงบ่เท่าใดดอก มันเมื่อย เมื่อยน้ำขึ้นนี่แต่ต้นสูงๆครับ ต้นสูงๆ ทางก็ให้ แต่ก็ยังพอได้อยู่ครับหางที่สอง หางที่สองผ่านไป หางนี้หางที่สองครับ หางที่สอง น้ำหวานก็ดีลูกก็สวย ลูกก็ยังงามครับผม น้ำหวานก็สวยคือกัน ฮังที่สอง เบิ่งว่าจะไปเอาฮังที่สามต่อได้หรือเปล่าครับผม คือ ช่วงเมื่อยๆจังไหนดอกเอาสองฮังหรอ แต่ว่าก็เหลืออยู่ต้นยูคาอีกต้นหนึ่งแต่ก็สูงครับผม ยังสูงคือกัน เลื่อนเปิดว่า สวยดีอยู่ครับผม ฮังที่สอง เบิ้งลูกครับลูกก็เต็มดี ลูกอ่อนกำลังพอกินนะครับลูกกำลังพอกินเลย หัวน้ำกับ ใหญ่เอาเรื่องคือกันครับ สมกับเพิ่นอยู่สูงอยู่ดอก สมกับเพิ่นอยู่สูงแห้ง ให้มือกล้อง ถ่ายวิดีโอไว้ให้ข้างล่างก็ แลนปลาลาบเลยครับมือกล้องถ่ายให้บ่ได้เลย แลนปลาลาบไปเลย ฝากติดตามเลยด้วยครับผม ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า คนเขามาใหม่กับฝากกดกระดิ่งติดตามให้ เพจพรานขาวบ่าวอีสานนะครับผม แล้วก็ คนที่ติดตามอยู่แล้วก็ ขอให้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ติดตามเพจพรานขาวบ่าวอีสานนะเด้อครับผม เดี๋ยว ไว้นี่เดี๋ยวพรานขาวสิมีน้ำผึ้งมาแจกครับผม ช่วงนี้ได้ผึ้งหลายห้างแล้ว เก็บไว้หลายห้างสะสมไว้หลายห้างแล้ว เดี๋ยวสิเอามาแจกพี่แจกน้องเฮา หมู่เพิ่นได้อยากได้ไปเฮ็ดยาเฮ็ดหยัง แต่ก็ คงสิบ่ได้เหมือนทุกคนดอกเด้อครับผม ได้ก็สิซุ่มให้กันไปจัก4-5 ขวดหรือจัก10 แบน ก็สิซุ่มแจกพี่แจกน้องไปอยากไปเฮ็ดยาเฮ็ดหยังไปสิเอาไปเฮ็ดยาเฮ็ดหยังก็สิเดี๋ยว สิมาติดตามไว้เด้อครับเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึง ว่าสิแจกแบบไหน แต่สิมาแจกอยู่ครับ อยู่บ้านก็มี เก็บสะสมไว้ หลายขวดอยู่ จังไดก็ฝากติดตามเพจพรานขาวบ่าวอีสานเด้อครับผม เดี๋ยวไป เบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับครั้งที่3ว่าจะได้หรือเปล่า